ครัวคุณต๋อย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย จันทร์ถึงศุกร์นะครับเรามาเรียนรู้เรื่องการทำอาหารทำเป็นไม่เป็นไม่ใช่เป็นปัญหาแต่ว่าอาหารมันคือศิลปะที่คุณทำแล้วคุณจะมีความสุขได้ทุกวัน
ถูกต้องครับ
ใช่ครับเมื่อเรามีความสุขการเดินทางเรามาสองปีแล้วนะครับอา
อืม
อ่า
วันนี้อยากจะบอกคุณผู้ชมทุกท่านครับ
อ๋อลาบวช
ว่า
ถ้าไม่มีทุกคนไม่มีบอดี้สแลมแน่นอนครับ
เฮ้ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่รู้หรอกครัวคุณ
วันนี้
เกี่ยวอะไรกับนี้นะ
ต๋อย
ไม่เกี่ยวเลยโอ้โห
อ๋อไม่รู้หรอก
เกี่ยว
จะตีให้
เออไม่เกี่ยวเลยนี่คือวันต่อย
ครัวคุณต๋อยสิ อืม
ถ้าไม่มีหัวใจของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนไม่มีครัวคุณต๋อยจนถึงทุกวันนี้
ครับ ถูกต้อง
อ๋อ
อันนี้เรื่องจริงอันนี้จริงๆแล้วบางครั้งบางคราวเราทำอะไรผิดพลาดพลั้งไปบ้างเราต้องขอโทษไม่ได้เป็นความตั้งใจเลย
ครับ
ต้องขอโทษขอโทษ
ต้องขอโทษ
ขอโทษ
ขออภัยครับขอโทษนะครับ
ขอโทษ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 
ต้องขอโทษด้วยผมเองอาจจะดูแลเด็กไม่ดีพอ
ครับ ฮะ
อย่าว่าเด็ก
ฮะ
จะว่าอะไรอ่ะผมยอมรับผิดทั้งหมดเลยครับ
เอาโอ๊ยตายแล้วใหญ่ขนาดนั้นเลย
ไม่ไม่ไม่ใช่ ถ้าจะว่าอาต่อย
นับตั้งแต่วันนี้
ปล่อยตัวหนูไปเถอะ
อย่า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 เดี๋ยวตาย
เอาไป
ไม่มีใครจับเดี๋ยวตายอันนี้
เดี๋ยวตายเออเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
เดี๋ยวตาย
เดี๋ยวตายอันตรายเดี๋ยวเด็กทำตาม
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย ตอบจดหมายเถอะ
อืม ตอบจดหมาย
มีจดหมายครับผม
ใช่
อืม
สวัสดีครับคุณคุณ
ครับ
สวัสดีคุณ
เมื่อก่อนนี้นะครับผมได้ชื่อว่าเป็นผู้ชายที่รักเมียมากครับ
อืม
อ๋อ
อ๋อ
เจอพ่อแม่พี่น้อง เมียนะครับฝั่งเมียมีแต่สรรเสริญผมแต่ปัจจุบันเชื่อผมไหมครับ
อืม อืมอืม อืม
อืม
ผมกลับกลายเป็นคนละคน
เอาทำไมอ่ะ
ผมอยากจะฆ่าเมียผมให้ตาย
เอา
เอา
อะไรเล่า
อารมณ์ทำไมมันเปลี่ยนเยอะ
ทำไมอ่ะ
ฆ่าให้มันตายทุกวัน
เอา
สาเหตุล่ะครับ
เออ
อืม
เอาแต่เรื่อง
อืม
หาแต่เรื่อง
อืม
เมื่อวานเลยสดๆเลยครับผม
เอา
ผมเดินยิ้มไปหาเธอ
เออ
แล้วผมก็บอกว่าที่รัก
เออ
วันนี้ไปวิ่งออกกำลังกายกันไหม
อ๋ออยากให้เมียคุณสุขภาพดี
อ่าชวนเออ
อ่ะเมียหันขวับเลย
อืม
นี่ มึงชวนทำไม
โอ้
โอ้ย
อ้าว
อ๋อ นี่หาว่ากูอ้วนใช่ไหม
อ้าว
มองใจมันเอ้อหวังดีแท้ๆ
โอ เออ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออ ผมก็ยังยิ้มอยู่ไม่ใช่จ้าที่รัก
เออไม่
อืม
เปล่าไม่ได้ว่าอะไรเลยอ่ะอ่ะโอเคโอเคงั้นไม่ต้องไปก็ได้
เออเออตามใจ
อ่า เมียนี่ หาว่าฉันขี้เกียจใช่ไหม
อ้าว เฮ้ย
ผมบอกเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เป็นไรคือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปคนเองไปคนเดียวได้
ไม่ใช่ไม่ไม่ ไปไปได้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 
เสียงดังขึ้นอีก
เออ
เออ ไปคนเดียวมึงจะไปหาใครล่ะ
โอ้โห
โอ้ตายแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย
มีคนอย่างนี้อยู่ด้วยเหรอ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ผมก็บอกเอาเวรกรรมผมไม่เคยไปหาใครเลยที่รักเอาถ้าอย่างนั้นนะผมนอนอยู่บ้านดีกว่าผมไม่ไปไหนเลย
เออ อืม เออ
อืมเอาดี
นะนอนอยู่บ้านเฉยๆจบ
อืม
เมียบอกแน่สุดท้ายก็นอนอยู่บ้านวันๆเนี่ยมึงคิดจะทำอะไรบ้างไหมฮะ
เฮ้ย
เอาใจยากอ่ะ
เนี่ย เขาบอกผมอยากจะฆ่ามันจริงๆครับ
เฮ้ย
เนี่ย
ผมถามจริงอะไรเข้าสิง กินอาหารผิด
อ่
อืม
อาหารเป็นพิษ
า
อ๋อเป็น
อาจจะเป็นไปได้
อ๋อ
ไปได้
อาหารเป็นพิษอาหารเป็นพิษถ้าอยากจะแก้สำแดง
เป็นไปได้ อ่า
อืม
ไปปราจีนบุรี
ไปปราจีนบุรีมีอะไร
อ๋อ
นี่
ครับ
มีสิเพราะว่าถ้าไปปราจีนบุรีแล้วไม่ไปร้านนี้ถือว่าผิด
อืม
ร้านหลักเมืองข้าวมันไก่จังหวัดปราจีนบุรีจากกรุงเทพมหานครพอวิ่งเข้าตัวเมืองปราจีนบุรีให้ใช้ถนนเทศบาลดำริจากนั้นวิ่งไปจนเห็นธนาคารกสิกรไทยก็ให้เลี้ยวเข้าซอยหน้าเมืองหนึ่งแล้วขับไปจนสุดทางจะเห็นศาลหลักเมืองอยู่ข้างหน้าจากนั้นเลี้ยวขวาก็จะเห็นร้านอยู่ด้านขวามือ มาจังหวัดปราจีนบุรีไม่กินข้าวมันไก่ที่ร้านหลักเมืองข้าวมันไก่ถือว่าผิด ร้านนี้ขายมาแล้วสามสิบเจ็ดปี เริ่มต้นจากคุณแม่สุนีหอมจันทร์ซึ่งในตอนแรกคุณแม่จะขายอยู่ที่ริมแม่น้ำปราจีนจากนั้นก็ค่อยๆขยับขยายและย้ายมาขายอยู่ที่นี่ปัจจุบันคุณชมัยพรหรือคุณต้อยซึ่งเป็นลูกสาวเป็นผู้สืบทอดกิจการต่อมาเป็นรุ่นที่สอง มาจังหวัดปราจีนบุรีถ้าไม่กินข้าวมันไก่ที่ร้านหลักเมืองข้าวมันไก่ถือว่าผิด วิธีทำ นำไก่ที่ต้มสุกแล้วมาเลาะกระดูกออกสับให้ได้ขนาดพอดีคำแล้วนำมาวางบนจานที่มีแตงกวารองอยู่ตามด้วยกึ๋นตับและหัวใจจากนั้นก็โรยผักชีแล้วเสิร์ฟพร้อมข้าวมันและน้ำซุปที่ขาดไม่ได้คือน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวและซีอิ๊วดำพร้อมพริกและขิงสำหรับลูกค้าที่ชอบรสจัด เคล็ดลับ การต้มไก่น้ำจะต้องเดือดจัดจึงจะนำไก่ลงไปต้มที่สำคัญต้องเฝ้าห้ามเผลอเด็ดขาดเพราะจะต้องยกไก่ขึ้นลงเพื่อให้น้ำร้อนๆไหลผ่านทุกส่วนของตัวไก่จะทำให้ไก่สุกได้ทั่วเนื้อจะไม่แข็งกระด้างและไม่เหลวเละ ในการหุงข้าวมันที่ร้านจะใช้ข้าวเกรดดีที่สุดข้าวมันที่ถูกต้องน้ำมันต้องหุ้มข้าวจึงจะได้รสชาติข้าวมันแท้ๆเพราะฉะนั้นห้ามซาวข้าวโดยเด็ดขาด ข้าวมันไก่จานละสี่สิบบาทไก่สับจานละหกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทข้าวมันเปล่าๆจานละสิบบาทร้านหลักเมืองข้าวมันไก่จังหวัดปราจีนบุรีเปิด แปดโมงครึ่งจนถึงบ่ายสามโมงครึ่งวันนี้มาเสิร์ฟในรายการเลยครับ
นี่เลยนะฮะ และที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะก็อย่างที่บอกแล้วตอนนี้ระยะนี้คนที่ทำไม่กินถือว่าผิดนะท่านกรุณากับรายการเราเสมอ
ครับ ครับ ใช่ครับมา
มาในรายการเลยนั่งอยู่นี่ปราจีนบุรี
ปราจีนบุรีมาเหรอครับ
มา
อยู่นี่
ปาจีน
เลยครับ
ทั้งหมดเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครอบครัว
นั่นคือเจ๊ต้อย
อ่า
นั่นเจ๊ต้อยลูกสาวนั่นรุ่นที่สองนะครับท่านผู้ชมครับและต่อไปข้างๆก็จะเป็นรุ่นที่สาม
รุ่น
รุ่นที่สี่อยู่
อ๋อ
ยังไม่เห็นนะ
ในท้องอยู่นะครับไม่ใช่ฮะ
ยังยัง
ไม่มีไม่มี
ลูกสาว
ยังไม่
ไม่มีอย่า
ลูกชายลูกหมดเลยลูก
ลูกหมดเลย
น้องอยู่ปราจีนบุรีเธอช่วยแม่ขายข้าวมันไก่
หมดเลย อืม
ไก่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 ข้าวมันไก่ครับข้าวมันไก่นะฮะ
ไก่ไก่ เสียง ต่ำลงหน่อย
อันนี้ของเขาอร่อยจริงๆท่านผู้ชมถ้าเกิดไปปราจีนบุรีผมมีเพื่อนไปซื้อ
เออ เออ
ต้องชิม
ที่อยู่แถวปราจีน
ครับ
แล้วก็มาถามผมว่าโอ้โหปราจีนบุรีจะกินอะไรดีดูรายการไว้แล้วไปกิน
อ่า
เออ
แต่อันนี้ต้องชิม
ขอขอขอเอาเรียกเปิดน้ำซุปก่อน
อืม
ได้ครับนี่น้ำซุปครับ
อ่าแตนตะละลันแตนแตน
แต่ผมขออนุญาตเลยนะครับ
เอ่อ
อ่า
ผมขออนุญาตลองข้าวมันไก่ก่อน
ไปถึงข้าวมันไก่เลย
คือข้าวมันไก่เนี่ยผมเนี่ยชอบนี่มากผมชอบหนังผมชอบ
อย่างนี้นะคุณผู้ชม อะไรครับ
ภาพยนตร์ครับภาพยนตร์ไก่
หนังอ๋อชอบภาพยนตร์ไก่หนังไก่ครับไม่ใช่
อ่า หนังสิ
ขออนุญาตตักภาพยนตร์ไก่เหมือนคุณอาได้ไหม
ภาพยนตร์ ได้ได้ได้ครับขออนุญาตอนุญาตให้ตักขอ
ขออนุญาตนะครับ
อ่า
อนุญาตตักน้ำจิ้มนะครับ
ผมขออนุญาตนะครับ
ครับผม
ไม่ต้องขอแล้วเขาเอามาให้เอาเลย
อ๋อเลยครับเลยครับอ๋อเลยครับ
ไปขอทำไมล่ะเอามาให้ซะเยอะขนาดนี้
เนี่ย คือที่
คือเวลานี่ดูดูดูคำนี้โอ้โห
ภาพยนตร์ล้วนๆเลยนะฮะ กินข้าวมันไก่ต้องน้ำจิ้มเยอะๆ
ภาพยนตร์ไก่อร่อยมาก
หนังไก่ครับผม
หนังไก่
แล้วคิดดูนะกินข้าวมันไก่นะแล้วไปเที่ยวแบบล่องแก่งหินเพลิงงี้นะโอ้โห
อืม
อืม
คุณโก้เป็นยังไงครับ
อืม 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 อืม
หนังหนังแบบ
อ่ะ จะรู้ไหมเนี่ย
หนังแบบกรุบกรุบกรุบอร่อยมากคุณผู้ชม
อร่อยจริง
อืมอืม
บอกเลยว่า อร่อยมาก
กินน้ำจิ้มแกให้คุ้มเลยนะอร่อยมาก
อืม
น้ำ
น้ำจิ้ม
อืม
จิ้มอร่อยมาก แล้วตัวไก่ก็ดิ
<laughs>
ขออนุญาตจริง
น้ำจิ้มแกเป็น
วันนี้ขออนุญาตคุณผู้ชม
ไม่เผ็ดจัด
อืมขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต
แต่เนื้อเยอะมาก
น้ำซุปอร่อยมาก
อืมขิงก็อร่อย
อือหือ
ใส่ลงไปอีก
อะไรเนี่ย
ใส่ขิงใส่ขิง
คุณต้อยคุณต้อย
อืม
ไอเนี่ย ไอเนี่ย
อ้าว
ไม่ได้เอากลับใช่ไหม
อืม
เอากลับป่ะ
โอ้ไม่
ไม่
พูดอะไรให้มันหนักแน่นนะคุณพี่
หนักแน่นหนักแน่นหน่อย มันอร่อยจริงๆขอเชิญชวนท่านพักตรงนี้สักครู่เพราะสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพวกกระช่วงต่อไปของรายการนี่ยังเดียวอยู่เลยสักครู่เดียวครับ
ครับ เดี๋ยว
อร่อยมาก ข้าวมันดีมาก ขนมผักกาดหวานครับ
ก่อนกินต้องขอไหว้เลยฮะนี่คือกินครั้งแรกในชีวิต
อืม
เมนูนี้
โอ้โหคุณพี่อร่อยจริงๆคุณที่บอกเพราะอะไรรู้ไหมฉัน
ทำยากไหม
ตายได้ ขนม ตายไม่ได้
ครัวคุณต๋อย
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม ฮะ
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
เออ เออ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
อัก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 นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
สับตะไคร้เหรอ
กลับมาโดนมาเลย
ครับ
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน